โดย
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับຊີ້ນໝູตัวแม่บุญมาให้
นี่แม่บุญซื้อหมูย่างมาต้อนแซ่บบ่
แซ่บ
นี่ตัวกินซื้อบ่จัก
บ่ได้ตัวกิน
นี่ไผไปส่งเช้านี่โรงเรียน
ย่างไปเอง
ย่างไปเอง
ย่างมากินในพ่อแม่มุก
ไปพ่อแม่มกอยู่สิได้
โดย ขอบบุญขอบคุณก็มีแต่เอิ้นแม่บุญ
นี่แม่บุญมาหาซุมื้อก็เลยคิดว่าแม่บุญ นี่ลูกสาวข่อยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดียว่าซั่น ฝากเงินมาจำนวน 1,500 บาทเนาะ สาวบุญกาเอามื้อเช้านี่กับ 1,500 บาทนี่เพิ่นก็เอาค่าธรรมเนียม 30 บาทพี่น้องเอ้ย เพราะว่า 1,000 นี่เพิ่นสิหักเอาอยู่ 20 บาท 1,500 ก็ถือว่า 30 บาท วันนี้มันก็เหลืออยู่ 1,470 บาท กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ สาวบุญกะมาทางเฮือนน้องไอเดียคือเก่าเนาะ นั่งอยู่เทิงเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะมื้อเช้านี้มาอยู่ แต่ว่าทางน้องไอเดียไปโรงเรียนเนาะ กะเลยบ่ได้พ้อกันพี่น้อง กะสาวบุญมาอีกรอบนี้เนาะ สาวบุญกะสิมีทาง หรือว่าผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าทางพระอาจารย์นะเนาะ พี่น้องเอ้ย อยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางน้องไอเดียเพื่อไปลงฮ่ำลงเฮียนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ฝากมาจำนวนเงินมีอยู่ 1,500 บาท เพิ่นก็เลยว่าให้สาวบุญนี่แบ่งครึ่งกันกับน้องไอเดียเนาะ เพราะว่าให้เพิ่น ทางพระอาจารย์ก็ให้ค่าน้ำมอกน้ำมันสาวบุญแน่ว่าซั่น เพิ่นก็ฝากมา 500 บาท เอ้ย 1,500 บาท ให้สาวบุญมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์เด้อ ที่ไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้ ให้พระอาจารย์จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้พระอาจารย์เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าคลิปนี้สาวบุญเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้อง ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือกันเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สาวบุญนั่งอยู่เฮือนน้องไอเดียเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้น้องไอเดียไปทางใด สิเอิ้นเพิ่นออกมาเบิ่งซะก่อน ตอนนี้ก็ทางช่างเพิ่นยังไปกินข้าวอยู่ทางอันพุ้นแหละ อยู่เฮือนน้องเข็มพี่น้องเอ้ย อยู่พี้บ่มีผู้เฮ็ดกินเนาะ สาวบุญก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งอันนั่นก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเนาะ เพิ่นไปกินข้าว ตอนนี้ก็พากันอยู่กับลูกสาว หิมะ อีหล่ามาทางนี้ลูก <laughs> นั่งลง นั่งใกล้ๆอ่ะสบายดีเลย
สวัสดีแม่บุญ
โดยสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็ ไม่เบิดแบตพี่น้องเสียบแบตสากแบตไว้อยู่เฮือนน้องเข็มเนาะไม่มื้อนี้อีหล่าเว้าดังๆเด้อลูก
โดย
เลิกโรงเรียนมาแต่โดนละบ่
โดย
กินข้าวละบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับชิ้นหมูตัวแม่บุญมาให้
นี่แม่บุญซื้อหมูย่างมาต้อนแซ่บบ่
แซ่บ
นี่ตัวกินซื้อบ่จัก
บ่ได้ตัวกิน
นี่ ไผไปส่งเช้านี่โรงเรียน
ย่างไปเอง
ย่างไปเอง
ย่างมากินได้พ่อแม่มุก
ไปพ่อแม่มกอยู่สิได้
เลยขอบบุญขอบคุณกันมีแต่เอิญแม่บุญ
นี่แม่บุญมาหาซุมื้อก็เลยคิดว่าแม่บุญเอ้ยลูกสาวข่อยนี่พี่น้องเลยนะ ไปโรงเรียนได้เงินจักกีบไปเมื่อเช้านี่
2,000 กีบ
2,000 กีบอู้ซื้อหยังจุบ2,000 กีบนี่จะกินหลายขนมค้อนตีนะขนมลูกอมนะเป็นค้อนตีนะจะได้สิเจ็บหูคอนี่
บ่ได้กิน กินแต่ขนม
คันซื้อนมให้เกียกินนมเอาเงินให้ก็ซื้อนมกิน บ่ให้กินขนมนะเข้าใจบ่
โทรศัพท์
<laughs> โทรศัพท์โทรเลยแม่โทรหาพ่อเจ้า <laughs> เอ้ยจักหน่อยก็ลงเฮียนวะนี่
โดย
ผู้ติดกระเบื้องสิแล้วเด้
น้องผลกำลังเตรียมเสื้อขาว
ก่อนสิลงเฮียนก็อาบน้ำซะก่อนเข้าใจไหม อาบน้ำให้มันมีแห้งแล้วก็หวีผมจากโรงเรียนได้ละเด้อ
โดย น้องไอลงอาบน้ำนะน้องไอเยี่ยมมัน
อือหือ อาบน้ำแล้วก็มัดผมเนาะวันนี้ก็เสียงสีบ่นั่นปานใดเนาะเพราะว่า <laughs> โทรศัพท์อนามัยเบิดแบตพี่น้องเลยสากแบตเมื่อคืนนี่ไฟดับเนาะอยู่ทางเฮือนแม่บุญก็เลยสากแบต
เป็นอย่างไพ่คือในบุญคือดับ
บ่ฮู้สงสัยไฟเฮือนแม่บุญมันหน่อยมันบ่หลายมันเลยเปิดหลายมันเลยดับ เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่พี่น้องหมอเบงเนาะ
แม่บุญเนี่ยแม่บุญสิ น้องไอเดียนอนนำเพชรแม่ตู้นั่นนะถ้าน้องไอเดียสินอนนะเพิ่นดับ
บ่อีหล่านอนใช้สักคืน
ถ้ากลาง คืนนอนนำพ่อตู้
อีหล่าไปนอนในตู้จักมื้อจักคืน
2 คืนกับพ่อ
โดย ฟังแม่บุญสิถาม คันว่ามีผู้เอาเงินให้นี่อีหล่าจะเฮ็ดแนวใดมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้นี่
พ่อใหญ่ฝากมาให้ก็ไว้ไปโรงเรียน
เจ้าสิให้ไผเก็บให้
ให้พ่อตู้เก็บไว้
ประตูเก็บไว้
พ่อตู้ก็ยังหาสักษาไว้อยู่
หึ
พ่อตู้หาสักษาไว้อยู่
หารักษาไว้
เลย
ให้ไปโรงเรียนกะแนวซื้อนมเด้อกินเด้อเอาให้แล้วก็ไว้ซื้อนมกินซื้อแนวกินเด้อคันสมมุติได้เงินมาเนาะ
เลย
ตั้งใจเรียนเนาะ มีบุญมามื้อนี้ก็มื้อเช้านี้มาบ่พ้อเจ้าเด้ก็ได้กลับมาอีกกระเบื้องกระติดสิแล้วได้ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
มันทำความสะอาดเด้อ
ถ้าติดแล้วแลเพิ่นก็ไปบ่แม่น
ติดแล้วแล้วเพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละเพิ่นเฮ็ดเด้
ถ้าคมสะอาดดินตื่นเช้ามาน้องอยากจะทำความสะอาดมานี่
แม่ทำความสะอาด ทำความสะอาดถูแล้วเฮือนซานเจ้าเฮ็ดให้เลย
กลางเว้นกระทู้เนาะ
ตื่นมาถูแต่มื้อเช้าก็ได้ก่อนตื่นนอนมา
ถ้าลืมถูกลางเว้นได้เลิกเรียนมากระทู้
ถูเลยอย่าเบิ่งเด้อ
ถ้าพาไปโรงเรียน
ฟังเด้อสิเว้าเวลาฝนตกมาถ้ามันเปียกแล้วเจ้าอย่ามาเล่นกะเลกะนาดอยู่นี่เด้อมันมื่นเด้อคันฝนพระใส่เจ้าก็หาผ้ามาเช็ดให้มันแห้งซะก่อน
เลย คอยไปยานมือ
แม่นค่อยไปยันมื่นเนาะเพราะว่า ต้องระมัดระวังเด้อ
โดย
แม่บุญมามื้อนี้อีหล่าทายบุญรู้แม่บุญลบมายังมื้อเช้านี่มาบ่เห็นเจ้า คันแม่บุญเอาเงินให้สิเอาอยู่บ่
เอา
เอาไปยังเงิน
ไปซื้อ
ซื้อหยัง
ขนมกิน
โอ้
แล้วก็ซื้อลูกชิ้น
ย แม่บุญบอกอยู่บ่ให้กินขนมเห็นบ่จ่อยนี่มันเป็นขี้กระตือกเต็มใส่แล้วบ่ เคยกินอยู่บ่ยาฆ่าพยาธิ
ยังบ่มี
เคยกินอยู่บ่
ตะกี้น้องไอเดียเจ็บท้องพาน้องน้ำฝนไปน้องน้ำฝนบ่ไป
ไปไส
จ้างน้องฝนไปนั่น
ไปไสนะ
ไปถ่ายเบา เจ็บก็เจ็บแม่ท้องออกหลายหลาย
อ๋ออำไสน่ะ
<laughs>
ไปเหี่ยวก็สิแม่ท้องออกน้ำไส บ่เว้าอหลีบ่
โดย
เจ้าเคยเห็นแม่ท้องออกบ่ อ๋อ
โดย น้อยๆหนึ่งนะ
เจ้าให้พ่อตู้ซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้กินเด้อ บ่ใช่
โมเมน
ฮะ
ไปเหนียวได้
ไปถ่าย โอ
โดย้
เพิ่นไปถ่ายเพิ่นเห็นพยาธิออก อันนี้แล้วจังจอยนะมีพยาธิเต็มไส้บัดนี้ จ้า เจ้าว่ากินดิบบ่จักอันนี้บอกพ่อตู้เคยพากินดิบอยู่บ่
บ่จักน้องไอเดียกินมักขี้ดาหลาย
ลาบซีนนะ กินหมกสีดาลายอีหล่าเคยกินลาบซีนดิบอยู่บ่
โดย บ่เคย
กับพ่อตู้ลาบดิบเจ้าจะกินน้ำเด้อเจ้าขัวเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายยายห้างน้องเพิ่นก็ฟ้าวไปโรงเรียนก็มีทางอันเบิ่ง เนาะมื้อนี้ก็พี่น้องมีเงินเนาะทางพระอาจารย์พี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้น้องไอเดียว่าซั่นฝากเงินมาจำนวน 1,500 บาทเนาะสาบุญกาเอามื้อเช้านี่ก็ 1,500 บาทนี่เพิ่นก็เอาค่าธรรมเนียม30 บาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่า1,000นี่เพิ่นสิหักเอาอยู่20 บาท 1,500ก็ถือว่า30 บาทวันนี้ มันก็เหลืออยู่ 1,470 บาทแต่ว่าสะเอาบุญเอามาเป็นเงินกีบได้อยู่940,000พี่น้องเอ้ยทางพระอาจารย์เพิ่นกา ให้สะบุญ อันเป็นค่าน้ำมอกน้ำมันว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางว่าซั่นเห็นนะลูกสาวก็เห็นผมติดปากแม่ <laughs> มาแล้วก็มาแบ่งกันคนละครึ่งว่าซั่นกับน้องไอเดียเนาะวันนี้ก็สะบุญก็ สิแบ่งสะบุญก็ถามว่าพระอาจารย์ให้น้องไอเดียเบิดบ่เพิ่นก็ว่าโอ้ให้สะบุญนำว่าซั่นเนาะพระอาจารย์สะบุญก็ บ่ได้ฮู้ชื่อเสียงเรื่องนามเพิ่นเนาะก็ฮู้แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เว้ามาอยู่ว่าซั่น สะบุญก็เลยสิเอามาให้น้องแบ่งครึ่งกันบาดนี้ สิให้น้องทางประตูก็อยู่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ไม่คุยบ่มี
ว่าอยากได้ใบกล้วยบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยแบ่งครึ่ง ต้องแบ่งครึ่งว่าซั่น อันนี้ก็ของแม่บุญพี่น้อง คนละ 470,000 กีบ อ่ะ จับโยงขึ้นเนาะ เฮ็ดคือแม่บุญนี่ เฮ็ดงามๆ คือแม่บุญนี่ เห็นปะ เห็นปะ คนละ 470,000 กีบเนาะ พระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย อ่ะ อีหลานนบมือขึ้น แม่บุญสิพาเว้า นบมือ นบเงินพร้อม
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ อาจารย์ ที่เอาเงินให้น้องไอเดียกับแม่บุญ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มายืนเด้อ ขอให้รวยมื้อหน้าเด้อ สาธุ
โดยเนาะ สาวบุญกะบ่มีหยังหลาย มีแต่มือ 10 นิ้วเด้อ ที่ตอบบุญแทนคุณทางผู้ใหญ่เพิ่น หรือว่าพระอาจารย์เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยพุ้นแหละ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้จำนวน 1,500 บาทเนาะ แต่ว่าเอามาเป็นเงินกีบก็แบ่งครึ่งกันกับน้องไอเดียคนละ 470,000 กีบเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางพระอาจารย์เนาะ ที่ว่ามอบเงินให้ทางลูกหลานมื้อนี้ ก็ให้ทางเพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ สาธุ นบมือคือแม่บุญเนาะ
สาธุ
โดยเนาะ อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะ ที่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นเอามาให้สาวบุญนี่ สาวบุญกะสิเก็บไว้ใช้จ่ายในการเดินทาง เติมน้ำมอกน้ำมัน ซื้อของฝากของต้อน ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อนหมาน้อยตัวนี้นี่ แล้วก็ไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาธุเนาะ ก็สิใช้ให้เป็นประโยชน์พี่น้องเอ้ย ในใช้จ่ายในการเดินทาง อีหล่าก็ให้เก็บไว้ดีๆ ไว้กินไปโรงฮ่ำโรงเฮียนนี่ล่ะเด้อ โดย เจ้าเก็บบ่นั่นก็ให้พ่อตู้เอาไว้ เวลาไปโรงเฮียนก็ซื้อนมกิน โดย เด้อ นับเป็นบ่เงินนะ
นับเป็น
เบิ่งดู นับเบิ่งดู หนึ่ง อ้าว ใบหยังนะ
ใบแสน นี่ใบซาว ใบ 50 นี่ใบซาวตัวนี้ ใบซาวออกเก้า
แม่นเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 6,000
นี่เด้ ได้ พื้อออกงามๆ นี่เด้ ได้ส่ำกันเนาะ เพิ่นว่าให้แบ่งครึ่งเด้อ ว่าซั่นเนาะ สาวบุญกะแบ่งครึ่งกันพี่น้องเอ้ย นี่เด้ แม่บุญก็ส่ำกันนั่นแหละเนาะ ไป บัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้ทางน้องเพิ่นไปโรงฮ่ำโรงเฮียนก่อน บัดนี้ทางสาวบุญกะสิพาเข้าไปเบิ่งทางในก่อนว่าเพิ่นติดกะโหลฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ว่า เพราะว่าทางอันช่างเพิ่นน่ะพากันไป
ไปโรงเรียนเลย
โดย อีหละแป๊บนึงเนาะ ทางช่างเพิ่นก็ไปกินข้าวทางเฮือนน้องเข็ม ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิกลับกล้องซะก่อนบัดนี้เนาะ ไป เดี๋ยวก็สิไปโรงเรียนบัดนี้ ไปล่ะ ไปโรงเรียนนะลูก สบายดีลูก
สบายดีแม่บุญ
โดยเนาะ ไปแต่งเครื่องเด้อล่ะเด้อ อาบน้ำก่อนเด้อ
ไปหาประตูก่อน
โดย เอาไว้ดีๆ เด้อ อ่ะ ให้ทาง อ่ะ พี่น้องเลยป้าจ้ะ เบิ่ง พาย่างเข้าในก่อน บ่มีไผบาดนี้ พี่ งามแล้วบาดนี้ เมื่อวานนี้เพิ่นติดพิษพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ถืกเป๊ะเลย งามเลย บัดนี้ย่างได้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามันแข็งแล้วทางนี้เนาะ เออ พี่ ตัดใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าไปติดห้องน้องไอเดียแล้ว เข้าไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้เข้าไปด้านในเนาะ ด้านในนี่เพิ่นสิทาขอบประตูสีอันเทาพี่น้อง ด้านนอกนี่สีขาว ถือว่างาม โอ้ ผู้ เดี๋ยวสิไปซื้อไม้อันเซอร่าก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มื้ออื่นเนาะ ให้เพิ่นไปซื้อไม้ฝาเซอร่ามาให้ เพิ่นก็พากันติดบานประต่างประตูเนาะ สิไปทางเฮือนน้องเข็มซะก่อน โอ้โห ประตูเพิ่นพี่น้องงามได้บาดนี้ อีกบ่โดนสงสัยแล้วมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ติดกระเบื้อง บ่แม่นมื้อแลงก็อาจสิเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ได้ปูนบาดนี้ ปูนเพิ่นบ่พอ คันบ่พอก็คือสิได้ให้เพิ่นไปเอาแหละ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะเบิ่งรอบๆ อีกก่อน เพิ่นทาสีเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย ย่างไปหาทางพ่อตู้ก่อน เอาเงินให้ทางน้องไอเดียแล้วก็ได้เนาะ ตอนนั้นพ่อตู้เพิ่นบ่อยู่ นี่พ่อตู้เพิ่นมาแล้วก็เลยสิย่างหาเพิ่นก่อนเนาะ พี่น้อง เพิ่นเริ่มเข้ามาติดห้องน้องไอเดียแล้ว เอ๊ะ โอ้โห งามแล้วแบบนี้ เบิ่ง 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 ฮึบ นี่ โอ้โห คักบาดนี้
เอาบ่ถือกะกำหัวติ
ไปแล้วผู้ ได้เบิ่ง มาหาทางพ่อตู้ก่อน คลินิกเพิ่นว่าอยู่ อ่ะ สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
โอ้ย สบายดี
เอ้า โอ้ ใส่อาบแล้วน้ำนะ เอ้า
จนบ่ได้อันนั้นปลดเกิบ
เพิ่นสิไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ อ่ะ มันไกวมันไหลลงผู้ ฝนมันตก
ไหลอยู่นั่น
จะได้กินอีกเงินให้ผู้ตู้แล้วบ่
ให้แล้ว บ่มีเงินน้อย
บ่มีเงินน้อย พอแล้วมื้อนี้บ่กินก็อย่ามันค่ำได้ขนมนะ
สิไปแตกเอา
บ่กินนมพุ้นเด้อ ซื้อนมเด้อกินเด้อ ซื้อแนวกินแนวอยู่ไว้ให้ โดย
เบิ่งแน่นุ่งเครื่องจะเปียกเด้อ
ซักออกว่าเสื้อที่สานกินตะกี้ฮะ
ออกแล้ว
ออกอยู่ ออกไม่เดียว
แม่
เสื้อนี่มันอยากขับแหละ
เออ ใหญ่ค่ะ ผู้ยามันนงรอด เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองดอกพุ้นน่ะ
13
แต่ผู้สาวเพิ่น ตั้งใจเฮียนเด้อ
โดย
มื้อนี้ก็เนาะ ทางเฮาเอาเงินมาให้น้องเพิ่น มีทางพระอาจารย์เนาะ เพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นเลยเพิ่นฝากมา ว่าให้ทางน้องไอเดียไว้ ซื้อใช้ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเพิ่นว่า
โดย โดย โดย
ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมา
โดย
ไว้ให้น้องๆ ไปบัดยามไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนนั่นแหละ พอได้ซื้อกินซื้ออยู่ว่าซั่น
โดย
ทีนี้ก็เลยมอบให้น้องแล้วเนาะ ทางพ่อตู้ก็เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ
โดย
งั้นซั่นเฮาสิไปก่อนเด้อพ่อตู้เด้อ บัดนี้เด้อ
โดย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ
พระอาจารย์
ทางพระอาจารย์
โดย
ฝากเงินให้น้องไอเดียมาใช้ซื้อกินเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ หายพยาธิโรคา ให้ร่ำให้รวยเด้อ ตะนี้ต่อไปเด้อ ขอให้พระอาจารย์เป็นพระคุณพระธรรมเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ
โดย
แต่กระทั่งสาวบุญก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเนาะ หายเจ็บหายจน หายพยาธิโรคา ตะนี้ต่อไปก็ขอให้ฮุ่งให้เฮือง ตะนี้ต่อไปเด้อ สาวบุญเด้อ
โดย สาธุ ไป บัดนี้เฮาก็สิไป ลงมาอีหล่ะ เด้อ เพิ่นสิไปโรงเรียน พากันย่างไปเบิ่งรถเบิ่งลาเด้อลูกเด้อ ลงไปแล้ว อ่ะ แม่บุญไปก่อนเด้อ วันนี้เด้อ
สบาย
โดย สบายดี โดย อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มอบเงินให้ทางน้องเป็นที่เรียบร้อย น้องเพิ่นก็สิไปแล้ว สิไปเข้าโรงเรียนในตอนแลง พี่น้องเอ้ย พู้นแหละ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ที่ลืมบ่ได้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางพระอาจารย์เด้อ ที่ว่าฝากเงินมาให้สาวบุญกับน้องไอเดียเนาะ ให้พระอาจารย์จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เนาะ อ่ะ คลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใด ก็กราบขอโทษขออภัยกันเบิดสุขุสุคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ติดตามให้แหน่พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี